Se painaa niin
สมมุติ Mä menen.
Se painaa niin paljon, että ei tuota kyllä saa liikkumaan mihinkään.
Se ei vielä toi sulaa.
Ei sitä ole mitään mahdollisuutta saada liikkumaan. Se painaa ihan perkeleesti.
สวัสดีจ้า ก็สิเบิ่งหมอลำทั้งอันนี้ อย่ามันมาทับกระจก ถ้ามันกึ่มลงมาแม่นบ่ กึบมานี่ อันนี้กระจกเด้นี่ ตรงนี้เป็นกระจก ถ้ามันเข้มมานี่ มันลงมานี่เห็นบ่ มันลงมาโพดโพทั้งเบิ่งหมอลำทั้งสิไปเอาไม้มาซาวหน้า ทั้งอันนี้ก็สิหลุดใส่หัว ข้อยย่างกายไปบ่ได้ เพราะว่า โอ้ย ผัวข้อยมาสูนแล้ว มันก็บ่เห็ม เห็มลงมา นี่ อันนี้น้ำแข็งเนี่ยจ้ะนี่ โอ้ย ตายตาย นี่คือน้ำแข็งที่ลงมาจากหลังคาเป็นแท่งเลย เฮ้ย จังใดล่ะบัดนี้ Kun tulee täällä, tämä mennä hajoka. Voi olla.
Voi olla.
นี่ อันนี้ไม้หน้าฮ้อน ไม้หน้าฮ้อนสั่น อันนี้คือฮ่มหน้าฮ้อนนะ เพราะตรงนี้แดดมันส่องเนาะ ฮ่มมันเนี่ย ร่มนะคะ ไอ้ตัวนี้มันหักลงมา โอ้ย ซูน มันบ่ติ่งเนาะ ก็มันแท่งน้ำแข็งเนาะ ถ้าลงมานี่ ฮ่มนี่หักเลยเด้นี่ ฮ่มบ่แม่นน้อยๆ น้อยๆ เด้นี่
Se painaa monta sataa kiloa.
เออ มึงดู ตกทับลงมาหาข่อย อัน คุณล้าน ตรงนี้ก็คือที่นั่งนะคะ เป็นกระจก อาจจะมีการ ถ้ามันตกลงมานี่เห็นบ่ กระจกนี่แตกแท้ นี่จังใดล่ะ เป็นแท่งนี่แม่ เพราะมันพักบ่ไปเลยแม่ ฮ่มนี่สิหักได้นี่ อันนี้ฮ่มหน้าฮ้อนเนาะ ที่เป็นโค้งๆ สีเทานี่ นี่
Yrittää sitä.
อันนี้เป็นฮ่มหน้าฮ้อน หน้าหนาวก็ทนความเย็นอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยหุบไว้นะ พับไว้นะ เพราะหน้าฮ้อนกับพือออกหรือกางออกซี้นะ แต่ตัวนี้มันหล่นลงมามื้อนี้ จังใดล่ะ ผัวข้อยก็ว่าพักบ่ไปเลย เพราะมันหนักแฮง มันหนักมากจ้ะ โอ้ย นี่ล่ะ โอ้ย ตาย ข้อยก็สิไปเอาไม้ ไม่ได้ยกจ้ะ ลากเอา โอ้ยเนาะ ชีวิตคนเมืองหนาว ถ้าอยู่อพาร์ตเมนต์ก็สำบายแน่จ้ะ เห็นบ่นี่ อันนี้ลากมา ถ้าแต่อยากเบิ่งหมอลำ อันนี้เป็นแท่งลงมาเลย คือหลังคามันเริ่ม เอ้ย ตาย เริ่มทยอยลงมาแล้ว อันนี้แท่งน้ำแข็งล้วนๆ อันนี้ฝั่งนี่กำลังลงมานี่ ฝั่งนี่ ฝั่งนี่มันมาอยู่ทางเข้าทางออกเป็นหยัง แต่ว่าเห็นปะ ท่วมเฮือนท่วมซาน โอ้ยเนาะ สิงำลงหยัง สิมางำหยังนะ ผัวข้อยกำลังสิหาม มันก็พักบ่ไปแล้วเนาะ ที่รัก anna pikkuhiljaa suola, ei mene varjo, menee hajo. อ๋อ นั่นคือน้ำแข็งนะคะ ลงแล้ว ถ้าบ่ผลักลงก็สิ มันหนักเด้ แต่ย้านฮ่มมันหักนะ สารภาพ อันนี้ข้อยก็สิไปเอาฟืนเด้อ ให้หัวอันพิมพ์ <laughs> หัวอันอดีตลูกไผ่ <laughs> เหี่ยวแตก ตอนนี้แพรรี่ ไอ้แพรรี่ เออ แพรรี่ แมรี่กบ ว่าซ่าน ไปอัน พากำลังตลก ตลกกำลังขึ้นเวทีเด้อ ผู้ใดบ่ได้ข่อยมาเอาฟืนก่อน เพราะหยัง ข่อยต้องการไปเกาะซาวหนานะ ตรงนี้บ่มีหลอดไฟจ้ะ ไม้มันมีอยู่แล้ว แต่ว่า <coughs> เอาไปเพิ่มเติมนิดหน่อย เดี๋ยวค่อย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอตั้งขา อันนี้แป๊บหนึ่งนะ ค่อยไปเอาฟืนก่อน อันนี้คือในบ้านนะคะ ในบ้านจ้า เดี๋ยวไปเอาฟืนก่อน แป๊บหนึ่ง โอ๊ย จ้า ไปกันเมื่อละบ่ หิมะกองท่วมเฮือนท่วมซาน สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ <coughs> ฟืนได้ละจ้ะ ไปวางอยู่หน้าทางหน้าเข้าประตูแล้ว ให้ผัวข้อย แล้วยก หลังสิบ่หนักเด้ แต่ยกมันหนักเด้นี่ ซีนแล้วนี่ โอ้ <laughs> เท่าไหร่แล้ว ไม่ใช่จะ 3 ทุ่มแล้วเหรอ ลากจ้ะ ลูกบ่ได้มาอาทิตย์นี้ แล้วก็จะให้แฟนค่อย เอ้า เอิ้นแล้วมายกก่อน เพราะว่า โอ้ย โอ้ย น้ำแข็งจ้ะ น้ำแข็งนะคะ น้ำก้อน น้ำแข็ง น้ำแข็งและน้ำก้อนนะคะ ก่อนที่ คักบ่ จุดเทียนค่ะ เพราะหน้าหนาวเราจะจุดเทียนกันนะ จุดมันอุ่นบ่ บ่จ้ะ จุดให้มีความรู้สึกว่าโรแมนติก แต่เราต้องจุดที่มันปลอดภัยนะคะ อันนี้กลิ่นหอมวานิลลาเนาะ นะจ๊ะ โรแมนติกนิดนึงนะคะ สิโรแมนติก สิพลาสติกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดับไฟให้มันมีความรู้สึกว่าอบอุ่นจ้า อันนี้แก้วนะคะ อันนี้เทียนยังเหลืออยู่จ้ะ เทียนหอม น้องไม้ดอกจ้า บ้านเมืองเกิดจุดอยู่ แต่คุณต้องรู้ว่าจุดที่ไหนนะคะ ให้รู้ว่าจุดที่ไหนนะคะ บ่แม่นหลับหูหลับตาสิวางใกล้กระดาษบ่ได้เด้ ไม่ได้ ก็จะปิดไฟ ใช่ไหมคะ ไว้อาลัยให้กับหวยไทย Marama sina yaka ina kisina. ขอถอดเกิบก่อนนะคะ ขอถอดเกิบก่อนนะคะ หมอลำก็เปิด บ่อยากเปิดเสียงไหม เพราะหยัง ย้านหมู่ฮ้าย เปิดเสียงก็ให้ดูเฉพาะกลุ่มคนที่ซื้อค่ะ ไผยังบ่ได้เบิ่ง โอ้ย หัวสั่น ข้อยเปิดไว้ แต่ว่าข้อยบ่เปิดเสียงไง มีข่าวดีมาบอก ขณะนี้ขาแว่นข้อยเหมือนจะหัก ขาแว่น <laughs> ที่ตนสารน่ะ ขาแว่นค่ะ ใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูนะคะ เบิ่งแน่ ดูหลายๆ วง ชอบวงไหนก็ดูวงนั้นเนาะ แบตเตอรี่หมด โอ้ย สวัสดีค่ะ โอ้ อันนี้โรคจิตค่ะ มันไม่ใช่คนไทยค่ะ มันเป็นสัตว์จ้ะ เพราะว่ามันมาหลังบ้านแปลกๆ มันไม่ใช่คนนะคะ มันเป็นสัตว์จ้ะ ไอ้คนที่คอมเมนต์น่ะ มันบ่แม่นคนนะ หมู่เจ้าฮู้บ่ บ่ต้องไปอ่านดอก มันภาษาคน กำลังตามให้คนตามอยู่ค่ะ นะจ๊ะ ข้อยบ่ได้เป็นเพื่อนนำเขาเด้อ เขามีเพื่อน 265 คนนะคะ ในเฟซบุ๊ก แล้วก็มีโปรไฟล์เป็นรูปพระ แต่เขาบ่แม่นคนเด้อ เพราะว่ามื้อวานวันศีล สงสัยลืมอันกลับเข้าหลุม เป็นหยังคะ เป็นไรมั่งไหมคะ สงสารนะ ไม่อ่านค่ะ ไม่อ่านค่ะ รู้แต่ว่าสมชาย สุทธิรัตน์นะคะ น่าสงสารเนี่ย เป็นหยังบ่มีเงินซื้อนาริตาไลฟ์เบิ่งเลยมาป่วนบ่ เป็นไรมากไหมคะ สัตว์ บ่มีตัวตนดอกจ้า ผู้ใดเป็นบ้าฮับเอามันเป็นหมู่ 265 คน สมชาย สุทธิรัตน์นะคะ อยู่ที่โรงเรียนนาชุมพรวิทยา เทศบาลเมืองชุมพร ชุมพร ชุมพรไทยแลนด์นะคะ แล้วก็โปรไฟล์ โปรไฟล์ก็ตามเห็นนะจ้า รูปพระรูปเจ้า โอ้ยเนาะ ข้อยละอีตนเจ้าเด้ ตัวตนก็ยังไม่มี ตัวตนก็ยังไม่มี <coughs> คือสร้างเฟซปลอมมาจ้ะ ซุมหมู่นี่ ไม่อ่านค่ะ รู้แต่ว่าเป็นสัตว์ค่ะ ไม่ใช่คนค่ะ สมชาย สุทธิรัตน์นะคะ ใครจะคอมเมนต์อะไร ใครมาเล่นเฟซคุณก็ช่าง ข้อยแคปไว้หมดแล้ว <coughs> จะมาบอกว่าคนอื่นเล่นเฟซ เพราะว่าเจ้ามาหลายเทื่อแล้ว บุคคลนี้หลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว ถามว่าหัวซา ข้อยบ่ได้หัวซาจ้ะ เจ้าเป็นแค่ขยะสังคม ข้อยบ่ได้หัวซา แค่มันอยู่หน้าเฟซ หน้าเพจข้อย มันสกปรกจ้ะ มันสกปรกแหม ราศีอันเพจข้อยเลยมัวหมอง เพื่อนๆ คะ กดสแปม กดรายงานให้ข้อยนะจ้ะ กด เดี๋ยวข้อยจะบอกคุณนี่ กดสแปมมันนะ กดสแปมมันนะค่ะ ข้อยบ่บล็อกเจ้าเด้อ ฮู้บ่ สมชาย สุทธิรัตน์ เป็นหยังข้อยคือบล็อกเจ้า ข้อยสงสารเจ้านะ เพราะว่าหลายคนบล็อกเจ้า หมู่ในเฟซน่ะบ่ฮู้จักเจ้าดอก ข้อยฮู้ จะมีหมู่ในเฟซ 200 กว่า เขาบ่ได้คุยนำเจ้า เขาบ่รู้จักเจ้าดอก แต่เขาหลงกดไปรับ แต่ข้อยกับเจ้าบ่ได้เป็นเพื่อนกันในเฟซ เพราะเจ้าบ่สามารถเป็นเพื่อนกับข้อยได้ เพราะเจ้าเป็นสัตว์ไง เจ้าบ่แม่นคนไง สัตว์ เข้าใจไหมคะ สอเสือ ไม้หันอากาศ ตอเต่า วอแหวน การันต์นะคะ ข้อยก็เลยบ่สามารถรับเจ้าเป็นเพื่อนในเฟซได้จ้ะ คนเท่านั้นหรือมนุษย์นะคะ สามารถเป็นเพื่อนกับคนในเฟซได้ค่ะ เจ้าเป็นแค่สัตว์ เป็นแค่สัตว์ตัวหนึ่งค่ะ น่าสงสารเนาะ โอ้ย นาย อัน บ่ฮู้ว่าเป็นโปรไฟล์เชื่อถืออะไรไม่ได้หรอก ถ้าเขามีตัวตนจริง เขาต้องมีรูปโปรไฟล์จริง มีรูป เอารูปพระ รูปอันจี้พระ พระพุทธรูปมาเป็นโปรไฟล์ อาศัยกินนำพระนำเจ้า บางคนเขาก็คิดว่า เขาใจเดียวคิดว่า โอ้ คนคือสิถือศีลห้าศีลอิหยังได้เนาะ แต่จริงๆ เขาบ่แม่นคนจ้า น่าสงสารไหม <coughs> สงสารจังเลย เคยกินบ่ละน้ำอะ คนกรวดน้ำให้ไปจ้า เดี๋ยวไปกรวดน้ำให้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย กรวดรุ่นนี้บ่ได้เด้ กรวด กรวด กรวดน้ำ กรวดไม่ได้นะคะ เพราะคุณต้องใช้สายทอ สายยางต่อก๊อกไป อุ้ย บ่ได้อีก ต้องเป็นรถดับเพลิงแบบสายใหญ่ๆ นะ หลายๆ คันพุ่งเทื่อเดียวเลยน่ะนะ เคยกินบ่คะ เคยกินน้ำบ่คะ มีคนกรวดน้ำไปให้บ่ ข้อยบ่อ่านคอมเมนต์เจ้าดอก เพราะหยัง ข้อยอ่านภาษาเจ้าบ่ออกจ้ะ คนที่อ่านภาษาเจ้าได้คือแม่เจ้าเท่านั้นเด้อ สมชาย สมชาย สุทธิรัตน์นะคะ ไม่รู้เอาชื่อใครมาใช้ ไม่รู้ว่าเอานามสกุลใครมาใช้ เพราะว่าโปรไฟล์ก็ไม่มี ชื่อนั่น ข้อยจะบอกว่าเฟซบุ๊กเนี่ยใส่ชื่อจั่งใดก็ได้ <coughs> ข้อยมี 100 เฟซก็ได้ ถ้าบ่ออกไปเดี๋ยวสิมีน้ำมนต์มาสาดเด้อจ้ะ สมชาย สุทธิรัตน์ พระสิมาสวดให้เด้อ ถ้าบ่ออกไป ถ้าบ่ฟ้าวออกไปเด้อ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แต่คอมเมนต์ที่บ่ดีกรุณาเด็ก มีเด็กเข้ามาอ่าน เพราะว่าเพจข่อยไม่ใช่เพจหรูหราอิหยัง แต่ว่าคอมเมนต์ของคุณ เผื่อลูกคุณมาเจอ เผื่อโคตรเหง้าคุณมาเจอ เผื่อแม่เจ้ามาพ้อ เจ้าบ่อยากอายคนบ่ หรือว่าเจ้าบ่แม่น ลืมไป บ่แม่นคนแหม บ่มีพ่อบ่มีแม่ บ่มีญาติพี่น้องแหม สมชาย เจ้าบ่มีพ่อมีแม่แหม ข้อยลืมไป ว่าเจ้าออกจากอันโกนไม้แหม เจ้าเลยบ่ต้องย้านว่าแคร์ไผไง แม่นบ่สมชาย ลืมไป ให้อภัยจ้า เราบ่แม่นคนเด้อจ้า ไม่ใช่คน เราไม่ต้องหัวซานะคะ ขนมเปียกปูน
คุณป้าเจ้าขา
นาริตาไหล ไปเบิ่งแหน่ว่าเขาเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งใด บ่แม่นเป็นอันสัตว์ตัวหนึ่งเด้อ มาหลายเทื่อแล้วก็มาหลังบ้านข้อย คอมเมนต์บ่ฮู้เรื่อง คอมเมนต์เสมือนว่าก็บ่แม่นคนเนาะ เป็นผีเป็นสางมาเนาะ ยืนยันค่ะ ยืนยันนะคะ เราเป็นเพื่อนกันแล้ว คนนี้โอเค น่าฮักมาก นิสัยดีเรารับนะคะ
สุดฤทธิ์
เหี้ยๆ เราไม่รับนะคะ ข้อยก็มีแนวดีเนาะ ผีเลยก็อยากมาสิงข้อย <laughs> สมชาย ผีอยากเข้ามาสิง ทำไมเหรอ ไม่มีใครกรวดน้ำให้เหรอคะ อันนี้ตาลายข้อยก็เบิ่งจ้ะ สองเครื่อง เครื่องหนึ่งข้อยไล่เบิ่งแม่น อีกเครื่องหนึ่งข้อยมีเงินซื้อจ้ะ ข้อยบ่คือสมชายดอก อุ๊ย เกือบขาดแล้วแม่ อุ๊ย ที่รักแม่ละเกียนอีรติ อุสโกมาตน เห็นบ่ เกือบขาด ว่าสิแจกสมชายแหน่ สมชายคอมเมนต์บ่น่าฮักก็เลยบ่ได้ ว่าที่รัก Älä puhu mitään, mä live, hei. Salainen. ที่รัก Mä live, mä live.
สิวางแผนเซอร์ไพรส์เขาสิมาเว้าทางไหนจะเซอร์ไพรส์ลูกสาวแหมพอดีเซาเว้าเพราะว่าเราเว้าอิหยังกับลูกสะใภ้คนหนึ่งเขาวางแผนเซอร์ไพรส์อะจ้ะ กูบ่รู้จักสมชายอธิบายไปสมชายจ้ะบ่สมชายบ่แม่นคนจ้ะบ่มีไผเคยเซอร์ไพรส์สมชายบ่แม่นคนค่ะ สมชายว่าสิแจกทองสมชายแน่ลืมไปว่ามีคนเขาสวดไปให้ก็ได้ดอก สมชายเอ้ยถามว่าข้อยเครียดบ่ข้อยบ่เครียดคอมเมนต์นะแต่ข้อยสงสารแหม สงสารจ้ะสงสารอัน เขามาอย่างมีตัวตนอะนะมาแบบ สัตว์จั่งซี้นะ สัตว์เข้าใจปะ แค่นี้เด้อจ้าเดี๋ยวเป็นจุดธูปเทียนเทียนนอกบ้านก่อนจ้าเพื่อเพิ่นได้บุญกุศลนะ อันนี้จะไม่ใช้แล้วนะเพราะว่า มันหลุดจ้ะมันไม่ได้ขาดจ้ะ นักบ่หลายดอกจ้ะแต่สมชายคงมีวาสนาได้ใส่ดอก เนาะ <laughs> ไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวไปจุดธูปให้สมชายก่อนเด้อกรวดน้ำนะจ้า มีเวลามาอ่านหยังคอมเมนต์แบบงี่เง่าเต่าตุนดอก คอยต้องเบิ่งคอนเสิร์ตเขาพุ่นน่ะสมชายมันอย่าซื้อดอกเพราะมีคนนั่น เฮ็ดบังสุกุลไปหาบ่ได้เบิ่งนำไผดอกสมชายเอ้ยอยู่ในอัน ขุมนั่นล่ะไปก่อนเด้อจ้า ไปก่อนนะคะ ทุกท่านที่น่ารักยกเว้นคนไม่น่ารักนะคะไม่ได้คุยกับคนน่ารักนะคะ ไปก่อนเด้อจ้ายังจะมาไลฟ์รอบดึก เพื่อน กินอีหยังอ่างเพื่อสมชายไม่น่ากินสมชายแบบ อยากกินน้ำสินะ โอ้ยตามข่อยมาตลอดเป็น FC ตัวจริงข่อยได้นี่